สวัสดีค่ะอันนี้นะคะก็คือ EP 2นะคะ ซึ่ง EP 1นะคะเผลอโดนนะคะ ก็เลยต้องทำ EP 2เลยเนาะโอเคค่ะทุกคนแล้วนะคะก็จะมีการเทมาม่าเกา ดูทุกคนมันเป็นมาม่าเกาหลีสี ดำจริงๆเลยนะคะ
โชว์เส้นหน่อย
นี่เส้นให้ดูเลยนี่นะคะ นี่ค่ะทุกคนเส้นดำๆน่าเกลียดน่าเกลียดนะคะแล้วเราก็จะมาใส่อันนี้เลยเอากรรไกรนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป
เห็นหน้าคนรีวิวหน่อยดิ
แล้วก็อย่างนั้นโอ้โหยังไม่ได้ โอเคแล้วก็เทลงไปอ่ะ เทให้หมดเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวให้มือโดนนะมันจะแสบนะ ลองชิมดิ
แล้วทำไมไม่เทเอง
อันนี้พ่อทำให้
ไม่ได้เลย เดี๋ยวไปล้างมือ
เพื่อนขนาดนั้น
ล้างมือกัน
ทำไมไม่ตัดให้มันออก
ใช้น้ำยาสิ
ว้าว
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ
โอ้กลิ่นพริกลืมขึ้นมาเลยทันที
เฮ้ยทุกคนโอ้ขี้มูกพอไหลแล้วครับทุกคน ทะลึ่งจังเลย โอ้ ทำไม <laughs> ทุกคนอันนี้นะคะเป็น
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เอฟมันคือเอฟเฟกต์นะคะเสียงแต่ว่า ถดนะคะเคยเลยนะคะเลยอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนมาเรามานำคนกันเลยค่ะ
ลองชิมดิ
แม่เผ็ด เส้นดำนะคะได้ถูกความร้อนเผ็ดไปแล้วซึ่ง น่ากลัวที่สุดไปเลย นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ
ไม่เท่าไหร่นะ
เราก็จะต้องกิน เกาหลีที่คนนำขอทานค่ะ
อ่ะดูลองดูคำแรกเลย
น้ำสไปซ์อยู่ไหนอะโอ้ยไงเด็กเขียวเลย ว้าว โอเคค่ะทุกคนเราก็จะไปกินคำ แรกกันเลย เป็นคำแรกนะคะ นับพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง
คนดีได้ยังไง
แล้วอ่ะกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม เข้าโรงพยาบาลต่วย
<laughs> เป็นไง เป็นยังไง
เผ็ด
เผ็ดแบบไหน
เฮ้ยพี่ต้องกินไม่ได้อะ
ไม่
เผ็ดมาก โอ๊ยไม่ได้จริงๆ ใจ จะเผ็ดมากนะลูก
เชื่อหนู
นี่เผ็ดตรงไหนเลย
ทำไมมันแดะทำไมมัน เผ็ด
เผ็ดมาก
ใจ เบาๆเบาๆ
ใจอย่าฝืนลูก หนูจะแสบปากแสบคอ
น้ำสไปร์มาดิ ทำไมมันเป็นแบบนี้
โอ้มันเผ็ดขึ้นตามหลังเลยอ่ะใจเบาๆนะ
อะไรจะมา
อ่ะ ฮ่า ฮ่า
ไข่เขาตั้งไข่คว่ำลง
กินเพื่อน้องๆค่ะ
น้องๆไหนวะ
เดี๋ยวดินเบาๆ เป็นไงบ้าง
เผ็ดบ้า น้ำเปล่าเลย
เส้นก็เหมือนมาม่าทั่วไป
น้ำกับน้ำเปล่า มาแย่งแม่ทำไมเนี่ย
ยายก็เก็บท้องมาอยู่นะเตรียมตัว
ไม่ต้องกินแล้วถ้างั้นอ่ะ พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วมั้ง เอาต้มนี่ไปกิน
ทุกคนสำหรับวันนี้นะ
เอานี้ดีกว่าไปกิน
อะไรเหรอ ก็
อ่ะ
ยังจะมีอารมณ์รีวิวอีก
บอกเพื่อนๆไปก่อน กินได้แค่นี้จริงๆอ่ะ
แม่กินเอง
มันเป็นยังไง
ก็สำหรับวันนี้นะคะ
ก็พอแค่นี้ก่อน ขอไปเผ็ดก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย